สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับนะครับในการขับขี่รถยนต์นะครับ บางครั้งเราไม่รู้เส้นทางนะครับ เราก็จะเปิด จี พี เอส ไปนะครับ แต่ว่า บางครั้งหรือบางท่านนะครับ ก็จะไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์สำหรับรถยนต์นะครับ หรือว่าถ้ามีนะครับ บางครั้งเรา เอาตั้งไว้นะครับ แล้วก็ดูดไว้นะครับ บางครั้ง ก็จะหลุดมาทั้งตัวตั้งเลยครับ เพราะว่าตัวดูดเขาไม่ดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาแก้ปัญหานั้นง่ายๆครับ โดยที่เราฉุกเฉินนะครับ ผมก็จะใช้เป็นถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอา สอดมาที่ช่องแอร์นะครับ ก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ตัดมานะครับ แล้วก็เอาไว้ลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มองอดูเส้นทางเราสะดวกนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่ถุงพลาสติกไปแล้วนะครับ ก็จะ ออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาโทรศัพท์เรานะครับ วางลงไปแบบนี้ครับกับเคสนะครับ นี่ครับเราก็จะได้อ่าเวลาเราเปิดนะครับ เวลาดู จี พี เอส นะครับ เราก็ไม่ต้องไปถือเราไม่ต้องไปกังวลนะครับ เราก็สามารถ ปล่อยแล้วก็มองได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อได้หลายท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ